สวัสดีครับ ผมเบนซ์แปดแปดออโต้นะครับ วันนี้เราก็มีรถดีๆมานำเสนอเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้นะครับเราจะมานำเสนอนะครับ จะเป็น FORD Wildtrak นะครับ คันนี้จะเป็นรถปี สองพันสิบแปด เลยนะครับสำหรับเลขไมล์คันนี้นะครับ ถือว่าค่อนข้างน้อยมากนะครับ ไมล์อยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ ประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะครับสำหรับลูกค้าที่มองหารถดีๆนะครับ นี่นะครับ คันนี้จะเป็น FORD Wildtrak ปี สองพันสิบแปด นะครับ เกียร์ออโต้มาให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ แต่งมาครบค่อนข้างครบนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของ FORD Wildtrak คันนี้นะครับ รถใหม่ป้ายแดงอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เกือบล้านบาทนะครับ วันนี้เราขายแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ปี สองพันสิบแปด เกียร์ออโต้นะครับ เครื่อง สองพันสอง นะครับ คันนี้ในส่วนของเกียร์ออโต้จะเป็นเกียร์ หก สปีดนะครับ จากโรงงานเรียบร้อยนะครับ มีชุดแต่งครบหมดนะครับกับ FORD Wildtrak คันนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมพาชมก่อนนะครับ ในส่วนของไฟหน้านะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นโปรเจคเตอร์มาให้จากโรงงานเลยนะครับ ไฟหน้านะครับ กระจังหน้าตกแต่งเพิ่มนะครับ มี แอล อี ดี เป็นไฟสีส้มๆนะครับ ส่วนกระจังหน้านี่แต่งเพิ่มนะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับ FORD Wildtrak คันนี้นะครับ คันนี้สีส้มนะครับ ค่อนข้างหายากนะครับสำหรับ Wildtrak ตัวนี้นะครับ รถ รถตัวรถเนี่ยจะเป็นปี สองพันสิบแปด เลยนะครับ นี่นะครับสำหรับกุล้อนะครับ กุล้อก็มีการแต่งเพิ่มมาให้เรียบร้อยนะครับ กุล้อนะครับ ถือว่าค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ กุล้อมีมาให้สี่ล้อมาสี่ล้อเลยนะครับ ในส่วนของ FORD Wildtrak คันนี้นะครับ ในส่วนของล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด มาให้เลยนะครับ คันนี้ในส่วนของยางคันนี้ประมาณเป็นปี สิบเก้า ไปปลายปีนะครับ ในส่วนของขนาดยางนะครับจะเป็น สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ทั้งสี่ล้อนะครับ นี่นะครับ ล้อแม็กขอบ สิบแปด เลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นเครื่อง สองพันสอง เกียร์ออโต้ หก หก สปีดนะครับผม นี่นะครับ กระจกมองข้างนะครับ ในส่วนของกระจกมองข้างก็มีมาให้เรียบร้อย กระจกมองข้างจะมีไฟเลี้ยวมาให้จากโรงงานเลยนะครับ นี่นะครับ สติกเกอร์นะครับคำว่า Wildtrak นะครับผม นี่นะครับ ในส่วนของโฉมโฉมของ Wildtrak นะครับ อุปกรณ์ที่เพิ่มมาอีกอย่างก็คือจะมีแหลกหลังคามาให้นะครับ นี่นะครับ มีแหลกหลังคามาให้สอง สองข้างเลยนะครับ นี่นะครับ มีบันไดข้างมาให้เรียบร้อยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมพาชมในส่วนของด้านในนะครับ ในส่วนของด้านในรถนะครับ รถของเรานะครับ เรารับประกันเราประกันให้นะครับ คันนี้ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ คันนี้ไม่มีไม่เคยทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ ลูกค้ามั่นใจได้นะครับ นี่นะครับ ตะเข็บกาวเดิมจากโรงงานนะครับ ในส่วนของเบาะนะครับ ในส่วนของเบาะนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ของ Wildtrak นะครับนี่ครับ สัญลักษณ์ของเบาะ Wildtrak นะครับดูดูค่อนข้างสปอร์ตมากเลยนะครับ กุญแจสำรองครบสองดอกนะครับนี่นะครับ นี่นะครับมี roll bar หลังคามาให้จากโรงงานเลยนะครับสำหรับ Ford Wildtrak คันนี้ นี่นะครับในส่วนของมือเปิดมือจับประตูนะครับก็จะเป็นสี เทาดำนะครับเพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือแต่งเพิ่มมานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับในส่วนของประตูหลังขวานะครับ นี่นะครับกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะครับเจ้าของถือว่าค่อนข้างดูแลดีมากเลยนะครับสำหรับ Ford Wildtrak คันนี้รถปี สองพันสิบแปด นะครับ นี่นะครับตะเข็บกาวเดิมจากโรงงาน คันนี้ยังไม่เคยทำสีเลยนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของ อุปกรณ์สำหรับรุ่น Wildtrak นะครับที่เพิ่มขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็น roll bar หลังมาให้นะครับอันนี้มี roll bar มาให้จากโรงงานเลยนะครับ นี่นะครับ roll bar อันนี้จะมีกุล้อนะครับอันนี้คือแต่งเพิ่มมานะครับในส่วนของกุล้อนะครับ นี่ครับล้อแม็กขอบสิบแปดนะครับรถเราเพิ่งเข้ามานะครับเราเลยมา รีวิวให้ดูก่อนนะครับอันนี้ยังไม่ รถคันนี้คือเข้ามา เราซื้อเข้ามาเรายังไม่ทำการล้างเลยนะครับนี่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาชมในส่วนของด้านหลังนะครับ อ่าในส่วนของด้านหลังนะครับนี่นะครับก็จะมี โลโก้ Wildtrak มาให้เรียบร้อยนะครับโลโก้ Wildtrak มีกล้องหลังมาให้เรียบร้อยนะครับอันนี้คือกล้องหลังนะครับ ในส่วนของกันชนหลังก็มี เซ็นเซอร์หลังมาให้อยู่สี่จุดนะครับนี่นะครับเซ็นเซอร์หลัง อ่า แล้วก็อุปกรณ์ที่ เจ้าของเขาทำเพิ่มมานะครับ นี่นะครับ มีโช้คมาให้ด้วยนะครับโช้คหน่วงฝากระโปรงนะครับนี่นะครับ โช้คหน่วงฝากระโปรงนะครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ ผมยังว่าทำไมปลดแล้วมันไม่เด้งลงนี่นะครับ หน่วงนะครับโช้คฝากระโปรงนะครับเดี๋ยวสาธิตให้ดูอีกครั้งนะครับ นี่นะครับปกติมันจะลงมาตึ้งเลยนะครับ เราไม่ต้องประคองนะครับ ในส่วนที่เจ้าของก็ทำเพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือมันจะมีฝาหลังปิดมาให้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ แล้วก็อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งที่เจ้าของเดิมเขาติดมาเพิ่มนะครับจะมีบนดะจะมีที่รองเท้านะครับ นี่นะครับ รองรับ หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลนะครับเพื่อเพิ่มความสะดวกในการขึ้นนะครับนี่นะครับ แล้วก็ในส่วนของฝาท้ายนะครับ นี่นะครับฝาท้าย นี่นะครับอันนี้ทำมาเพิ่มนะครับอันนี้จะเป็นล็อกของมันนะครับ นี่นะครับอันนี้ปิดได้เลยนะครับ กันน้ำกันของขโมยนะครับอันนี้เจ้าของก็คือทำเพิ่มมานะครับผมว่าต้องมีประมาณ สองถึงสาม หมื่นบาทนะครับ ในส่วนฝาปิดท้ายนะครับ หรือลูกค้ามีของมีค่านะครับ มีกุญแจล็อกให้นะครับกุญแจล็อกมีมาให้สามดอกนะครับไม่ต้องกลัวเรื่อง อ่า โดนขโมยของหลังรถนะครับ นี่นะครับ มีบันไดมาให้เรียบร้อยนะครับ บันไดเพิ่มความสะดวกเป็นหนึ่งขั้นนะครับ นี่นะครับวิธีเก็บนะครับ สะดวกมากเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ถือว่าค่อนข้างสะดวกนะครับ นี่นะครับสิ่งอำนวยความสะดวกมาให้นะครับ อันนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของอ่าตัวยกสูงนะครับจะเป็นไฮไฮไรเดอร์นะครับ นี่ครับในส่วนของ กระบะด้านซ้ายนะครับ อันนี้ตกแต่งเพิ่มนะครับ กรอบ ไฟท้ายนะครับ อันนี้จะเป็นตัวขับขับสองขับเคลื่อนสองล้อนะครับ มี roll bar มาให้เรียบร้อยจากโรงงานนะครับ มีกุล้อนะครับล้อแม็กขอบสิบแปดนะครับ มี roll bar หลังคามาให้เรียบร้อยนะครับในส่วนด้านซ้ายนะครับ นี่นะครับถือว่าแต่งค่อนข้าง ครบเลยนะครับสำหรับ Ford Wildtrak คันนี้นะครับดูจากสภาพเบาะนะครับ เบาะนี่ถือว่าค่อนข้างใหม่มากนะครับ ถ้าไม่มีคนนั่งเลยนะครับ นี่นะครับ ตะเข็บกาวเดิมจากโรงงานรถคันนี้ไม่เคยทำสีไม่ได้ชิ้นเดียวเลยนะครับ นี่นะครับ ราคานะครับ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับในส่วนรถใหม่ ป้ายแดงอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับก็เกือบล้านหนึ่งนะครับสำหรับ Ford Ranger คันนี้ อ่ะเดี๋ยวผมพาชมในส่วนของประตูหน้านะครับ นี่นะครับ ในส่วนของประตูหน้า ซ้ายนะครับตะเข็บกาวเดิมโรงงานนะครับ นี่นะครับไม่มีแกะ ไม่มีทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวเลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมพา ดูในส่วนของตะเข็บด้านในนะครับนี่นะครับไม่เคยมีแกะทำสีนะครับ หรือจะเป็นซอกประตู หน้านะครับเดิมจากโรงงานเลยนะครับ คันนี้จะเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับเกียร์ออโต้นะครับ อ่ะ นี่นะครับอันนี้จะเป็นกระจกมองข้างด้านซ้ายนะครับ จะเป็นสีสีเทาดำนะครับ มีไฟเลี้ยวที่ตรงข้างมานะครับ ในส่วนของ นี่นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง เกียร์ออโต้จะเป็นหก speed นะครับ อ่า นี่นะครับล้อแม็กขอบสิบแปดนะครับมีกู่ล้อมาให้เรียบร้อย ในส่วนไฟหน้านะครับไฟหน้าก็จะเป็นโปรเจคเตอร์จากโรงงานเลยนะครับ โปรเจคเตอร์จากโรงงาน มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ มีที่ครอบไฟนะครับ สีดำนะครับเพื่อให้ตัดกับสีส้มให้มันให้มันดูดุยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของป้ายทะเบียนนะครับป้ายทะเบียนเจ้าของเดิมไม่ให้ไม่ได้ให้นะครับเดี๋ยวจะได้ป้ายใหม่นะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ โอเคเพราะอันนี้เป็นจะเป็นป้ายประมูลนะครับ อ่าเดี๋ยวต่อไปผมพาชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับ อ่า นี่นะครับ ในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับคันนี้จะเป็น FORD Ranger นะครับสี่ประตูนะครับเครื่องยนต์ สองจุดสอง Wildtrak นะครับ เกียร์ออโต้อยู่หก สปีดนะครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับ ระบบเครื่องยนต์จะเป็น Common Rail นะครับนี่นะครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะพาชมในส่วนของความเดิมของรถนะครับไม่ว่าจะเป็นน็อตฝากระโปรงนะครับ น็อตฝากระโปรง น็อตแก้มนะครับไม่มีแกะนะครับตะเข็บ อ่าน็อตแก้มก่อนนะครับนี่นะครับสติกเกอร์จากโรงงานนี้ยังอยู่ครบเลยนะครับ แก้มฝากระโปรงด้าน ด้านขวานะครับ น็อตฝากระโปรงนะครับตะเข็บกาวฝากระโปรงเดิมจากโรงงานเลยนะครับ คันนี้รถสวยจริงๆนะครับ ถ้าเทียบไปคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมว่าประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับ FORD Wildtrak คันนี้นะครับ เครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซีนะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับแรงม้าคันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบแรงม้านะครับเกียร์ออโต้หกสปีดนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของภายในรถนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาชมภายใน ภายใน FORD Ranger คันนี้นะครับคันนี้จะเป็น FORD Ranger อ่า Wildtrak นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็น สองพันสองร้อย ซีซีนะครับ ในส่วนของแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบแรงม้า คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้หกสปีดนะครับดูจากภายในนะครับ ถือว่าค่อนข้างใหม่มาก เดี๋ยวผมแจ้งก่อนนะครับเราซื้อมาเรายังไม่ทำการล้างเลยนะครับดูสภาพนะครับ นี่นะครับ จุดสังเกตนะครับเอกลักษณ์ของ Wildtrak นะครับนี่นะครับเบาะจะเป็น เบาะมันจะเป็น <coughs> สีดำส้มนะครับแล้วก็มีโลโก้ตรงกลางคำว่า Wildtrak นะครับ นี่นะครับโลโก้ตรงกลาง Wildtrak นะครับ ถือว่าค่อนข้างครบมากเลยนะครับ ในส่วนของพรมพรมกระดุมนะครับ พรมนะครับก็ใส่มาเป็นเต็มชุดเลยนะครับสำหรับ FORD Wildtrak คันนี้นะครับอ่า กุญแจในส่วนของกุญแจนะครับกุญแจครบหมดนะครับแล้วก็จะมีกุญแจล็อกฝาท้ายมาให้อีกสามดอกนะครับ นี่นะครับกุญแจสำรองครบสองดอกนะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาชมนะครับ สำหรับลูกค้าที่มองหารถดีๆมีคุณภาพนะครับคันนี้ ถ้าเกิดสภาพโดยโดยรวมนะครับผมให้อยู่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ FORD Wildtrak คันนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ สำหรับเลขไมล์นะครับเลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน กิโลนะครับ นี่นะครับ เสียงเครื่องเงียบเงียบมากนะครับ นี่นะครับ ในส่วนหน้าจอเดี๋ยวรอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ ในด้านความปลอดภัยนะครับ Airbag ก็มีมาให้ประมาณห้าใบนะครับ ห้าหก ใบเลยนะครับ ก็คือจะมีคู่หน้าตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเสา เสาด้านข้างนะครับ สำหรับ Ford สำหรับ Ford Wildtrak นะครับถือว่าดีไซน์มา <coughs> ค่อนข้างสวยมากเลยนะครับดูผ้าหลังคานะครับ ผ้าหลังคามาเป็นสีดำนะครับสำหรับ Ford Wildtrak คันนี้นะครับ นี่นะครับ ผ้าหลังคาเป็นสีดำดูค่อนข้างสปอร์ตนะครับกับลายเบาะนะครับ ดูเบาะนะครับเบาะฝั่งซ้ายนะครับ แทบไม่มีคนนั่งเลยนะครับนี่นะครับ อ่าในอ่าเดี๋ยวผมพาชมในส่วนของด้านในรถก่อนนะครับ ในส่วนของด้านภายในรถนะครับก็จะมี อ่าสามารถรับโทรศัพท์ทางมือถือได้นะครับนี่นะครับ เรดิโอนะครับ อ่าในส่วนของเพิ่มขึ้นมานะครับ Navigator นะครับตัวนี้จะมี Navigator มาให้จากโรงงานเรียบร้อยนะครับบอกตำแหน่งนะครับว่ารถเราจอดตรงไหนนะครับ นี่นะครับแอปพลิเคชัน ลูกเล่นเยอะมากเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นบอก การปรับแอร์ ลมแอร์นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ บอกอุณหภูมินะครับสามารถตรงจอนี้สามารถปรับได้ว่าอุณหภูมิซ้ายขวา ต้องการปรับที่เท่าไหร่นะครับ นี่นะครับครบหมดเลยนะครับ สำหรับ มี Wi-Fi ด้วยนะครับ นี่นะครับ ถือว่าค่อนข้างครบนะครับในส่วนของเกียร์นะครับ ในส่วนของเกียร์ ก็คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับหก speed นะครับ นี่นะครับในส่วนของ ในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะมีระบบ วี เอส ซี วี อาร์ ซี นะครับก็คือจะเป็นระบบกันลื่นกันถลายมาให้จากโรงงานเลยนะครับ ในโหมดอันนี้นะครับโหมดอันนี้จะเป็นรูปสี่ล้อนะครับ คันนี้ไม่ใช่เป็น โฟร์ wheel นะครับคันนี้มี diff lock มาให้ด้วยนะครับ มีเฉพาะรุ่น Ford Wildtrak เท่านั้นนะครับหรือเป็นจะเป็น Limited Slip นะครับ คือถ้าเกิดลูกค้าขับไปนะครับเกิดการตกหลุมนะครับตกหลุมติดติดลมนะครับ ปกติมันจะหมุนล้อล้อเนี่ยจะหมุนเฉพาะด้านเดียวนะครับ พอเราเหยียบคันเร่งไปอีกนิดนึงนะครับมันจะเป็น Limited Slip นะครับก็คือมันล้อมันจะล็อกแล้วมันก็ ตะกุยขึ้น คู่ทั้งคู่นะครับนี่นะครับหรือเราจะปรับเป็นโหมดอันนี้ก็ได้นะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมปรับโหมด Limited Slip ให้ดูนะครับนี่นะครับ จะมีรูปสัญลักษณ์ขึ้นนะครับ Limited Slip นะครับ นี่นะครับ ในส่วนของด้านจอนะครับ ด้านจอด้านจอวิทยุตรงนี้นะครับ ก็มีรองรับนะครับ ยู เอส บี มาให้นะครับ สองจุดนะครับ แล้วก็มีไฟไออุปกรณ์เสียบไฟนะครับ สิบสอง โวลต์นะครับ นี่นะครับ ภายในนะครับ มีที่วางแก้วมาให้นะครับ มีคอนโซลกลางมาให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ เพิ่มความสบายนะครับ นี่ครับ เป็น เป็น อันนี้จะเป็นที่วางเหรียญมาให้นะครับ โอเค ในในด้านของพวงมาลัยนะครับ ก็จะมี Cruise Control มาให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ อันนี้จะเป็น Cruise Control ล็อกล็อกความเร็วนะครับ ปรับเครื่องเสียงนะครับ นี่นะครับ รับโทรศัพท์ทาง
High-profile billionaire found.
รับโทรศัพท์ผ่านทางพวงมาลัยได้เลยนะครับสำหรับ FORD Wildtrak คันนี้ ในส่วนของด้านบนนะครับ ก็จะมีที่ใส่แว่นตามาให้เรียบร้อยนะครับ จากโรงงานนะครับ นี่นะครับ มีไฟนะครับ ไฟสองดวงนะครับ นี่นะครับ อ่า ที่บังแดดก็จะมี อ่า กระจกมาให้ แล้วก็มีไฟมาให้เรียบร้อยนะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าถือว่าครบหมดนะครับ สภาพโดยรวม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คันนี้มีเนวิมาให้จากโรงงานนะครับ แล้วก็มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับ นี่นะครับ ในส่วนของก้อยกล้องถอยหลังนะครับ นี่นะครับ ค่อนข้างอำนวยความสะดวกมากเลยนะครับ นี่นะครับ กล้องถอยถือว่าค่อนข้างชัดมากนะครับ อ่า เดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมจะพาชมในส่วนของเบาะแถวสองนะครับ อ่า เดี๋ยวผมพาชมในส่วนของเบาะแถวสองนะครับ ถือว่าค่อนข้างกว้างนะครับสำหรับ FORD Wildtrak คันนี้นะครับ ก็เช่นเดิมนะครับ เบาะดูดีไซน์ค่อนข้างสปอร์ตนะครับ นี่นะครับ เบาะนี่ครับดูดีไซน์ค่อนค่อนข้างสปอร์ตเลยสำหรับ FORD Wildtrak ปี สองพันสิบแปด นะครับผม นี่นะครับ ก็ในส่วนของ FORD Wildtrak นะครับ ก็จะมีนี่นะครับ มีกระจกไฟฟ้า มือเปิดนะครับ มือเปิดเปิดเป็นสแตนเลสนะครับ ถือว่าเป็นดิอ่าค่อนข้างสวยมากนะครับ มีที่ในส่วนของด้านข้างนะครับ ก็จะมีที่วางแก้วมาให้เรียบร้อยนะครับ ถือว่านั่งค่อนข้างสบายนะครับสำหรับ FORD Wildtrak คันนี้นี่นะครับ ขาของเรานะครับ ชันพอดีนะครับ มีไฟนะครับ เอ ซี มาให้นะครับ สามารถชาร์จมือถือได้เลยนะครับ ในส่วนของไฟนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นไฟ สิบสอง วัตต์ เอ้ย สิบสอง โวลต์นะครับ ขอโทษครับ นี่ครับ ไฟ สิบสอง โวลต์ นี่นะครับ สำหรับคันนี้นะครับใครได้ไปถือว่าผมถือว่าค่อนข้างคุ้มมากนะครับสภาพนี้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของเบาะแถวหลังนะครับเพิ่มมาอย่างหนึ่งนะครับในส่วนของกระจกหลังก็มีไล่ฝ้ามาให้นะครับนี่นะครับ ไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อย อ่าในด้านของความปลอดภัยนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ จะมี belt มาให้ทั้งสามจุดเลยนะครับ นี่นะครับ belt นะครับมาให้สามจุดเลยนะครับสำหรับ อ่านั่งสามคนนะครับนี่นะครับ โอ้ มีที่เท้าแขนมาให้เรียบร้อยครับสำหรับที่วางแก้วนะครับ นี่นะครับ เพิ่มความอำนวยความสะดวกนะครับนี่นะครับสำหรับ Ford Wildtrak คันนี้สำหรับนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะครับวันนี้เรามีรถดีๆมานำเสนอนะครับวันนี้จะเป็น Ford Wildtrak นะครับ คันนี้จะเป็นปี สองพันสิบแปด นะครับคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองจุดสอง นะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองจุดสอง นะครับแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบแรงม้านะครับจะเป็นเกียร์ออโต้หกสปีดนะครับ คันนี้ถือว่าออปชั่นค่อนข้างครบนะครับจะเป็น Ford Wildtrak นะครับ ปีปี สองพันสิบแปด นะครับอุปกรณ์ครบหมดเจ้าของเดิมแต่งมาให้อย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นกรอบไฟหน้านะครับ <coughs> กุล้อทั้งสี่ล้อนะครับ มี navigator มาให้จากโรงงานครับมีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยนะครับถือว่าค่อนข้างครบนะครับสภาพโดยรวมคันนี้นะครับ ผมต้องแจ้งเลยนะครับรถไม่เคยทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวเลยนะครับคันนี้จะเป็นปี สองพันสิบแปด นะครับในส่วนรถใหม่ป้ายแดงนะครับอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับเกือบหนึ่งล้านบาทนะครับ วันนี้นะครับเราขายแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์นะครับ สำหรับเลขไมล์รถคันนี้นะครับอยู่ที่ <coughs> หกหมื่น กิโลนะครับเลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่น กิโลนะครับประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะครับลูกค้าไม่มั่นใจสามารถเอารถคันนี้เอารถคันนี้นะครับเข้าเช็คศูนย์ได้เลยนะครับในส่วนของ เลขไมล์เรารับประกันให้รถของเรานะครับไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับเลขไมล์แท้นะครับ สภาพโดยรวมผมให้คันนี้อยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับสามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้นะครับ อีกอย่างส่วนต่างนะครับอีกอย่างนะครับส่วนต่างของ Ford Wildtrak คันนี้นะครับ เฟืองท้ายเขาจะเป็น Limited Slip มาให้เฉพาะ Wildtrak นะครับ นี่นะครับเฟืองท้ายเป็น Limited Slip นะครับ Ford Wildtrak ล้อแม็กขอบ สิบแปด มาให้จากโรงงานนะครับ ในส่วนของราคานะครับเราขายที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคานะครับ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถปี สองพันสิบแปด นะครับ คันนี้ในส่วนของแรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าเลยนะครับ คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์ นะครับฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับ มีดอกเบี้ยแคมเปญมาให้นะครับไม่ว่าจะเป็น สองจุดแปดเก้า สามจุดสองห้า หรือ สามจุดแปดเก้า นะครับ เดี๋ยวผมขอแจ้งราคาอีกครั้งหนึ่งนะครับรถใหม่ป้ายแดงอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท วันนี้เราขายที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถปี สองพันสิบแปด เลยนะครับ <coughs> สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับสามารถเข้ามาชมรถตัวจริงและทดลองขับได้นะครับ <coughs> สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับเรามีบริการส่งรถให้ให้ถึงบ้านท่านเลยนะครับหรือลูกค้าต้องการ เซ็นไฟแนนซ์อยู่ต่างจังหวัดนะครับเราก็มีไฟแนนซ์ไปเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านท่านเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับลูกค้าสนใจสามารถเข้ามาชมรถตัวจริงและทดลองขับได้นะครับเบนซ์แปดแปดขอขอบคุณนะครับ